สวัสดีครับ วันนี้มีคลิปพิเศษนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกทั้งใหม่และเก่าเนี่ย ถามเรามาเรื่องเนี้ย บางทีก็กล้าถาม บางทีก็ไม่กล้าถาม บางทีก็ถามมาใน inbox ว่า เอ๊ะ ไหมทองเนี่ย มันเป็นพลอยแท้หรือเปล่า ไหมทองเนี่ยมันเป็นพลอย ที่เป็นการสังเคราะห์มาหรือเปล่านะครับ ถ้าพูดกันบ้านๆก็คือ ไหมทองเนี่ยเฮ้ยมันเป็นพลอยปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านมารู้จักกับไหมทองว่าตกลงแล้วไหมทองเนี่ยเขาคืออะไรนะครับ ตามผมมาแล้วก็ไหมทองเนี่ย ทำไมเขาถึง โด่งดังในวงการอัญมณีทั่วโลกมาอย่างยาวนาน ตามผมมาคลิปนี้จะมีคำตอบทั้งหมดเลยครับ คราวนี้ ก่อนที่ถึงต้นทางนะครับ มาดูปลายทางก่อนว่าไหมทองทำอะไรได้บ้างนะครับนี่ครับอย่างชิ้นงานชิ้นนี้ ก็คือ แหวนนกยูงทองที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับแล้วก็ชิ้นนี้นะครับนี่เป็น แหวน Dragon Eyes ประกอบด้วยไผ่ทอง ผลงานท็อปอีกชุดหนึ่งนะครับ ส่วนวงนี้ท็อปเลยครับ แหวนฮ่องเต้นะครับ งดงามมากๆหรือจะเป็นงานน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับอย่าง Ladybugs นี่นะครับเจ้าเต่าทองนี่ก็ ขายดีครับงานชิ้นนี้เป็นชิ้นครูของเราเลยครับเป็นงาน ที่เราขายดีมากๆก็คือแหวนพันตำลึงนั่นเอง งานของเรานะครับคือปลายทางคราวนี้มาดูงานที่เป็นพี่ใหญ่ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผม เคารพท่านมากๆแล้วก็ ผมขอบคุณที่ ท่านทำให้เห็นนะครับก็คือแบรนด์นี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูกล่องก็รู้นะครับว่าแบรนด์อะไรหลายท่านที่ชอบ งานบิ๊กแบรนด์นะครับก็จะรู้จักท่านอยู่แล้ว ในชื่อว่าคา ต่อท้ายอะไรสักอย่างนะครับ ท่านเป็นแบรนด์ที่ผมเคารพแล้วก็ ขอบคุณท่านมากๆผมชอบมากๆครับชอบวิธีของแบรนด์ท่านมากนี่นะครับงานของท่านก็จะ มีนี่คือแบรนด์ระดับโลกนะครับ งดงามงานของท่านคลาสสิกเมื่อสักครู่มีแบรนด์พี่ใหญ่บิ๊กแบรนด์ไปแล้วนะครับเนี่ยครับเราก็จะมีคล้ายๆของท่านเหมือนกัน เป็นไหมจักรพรรดิแต่ของเราจะเป็น เต่าจักรพรรดินะครับ เห็นไหมครับว่า ไหมทองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นพลอยที่อยู่ในอุตสาหกรรมอัญมณีเนี่ย มานานมากในตลาดโลกเห็นไหมครับ ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นอัญมณีสำคัญ ชนิดหนึ่งในตลาดโลกทีเดียวนะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูว่า แล้วต้นทางเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูเลยครับว่าผมเก็บไหมทองไว้ที่ไหนเห็นไหมครับเนี่ยก็ ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นไหมทองแท่งทองนะครับนี่แหละครับนี่แหละใกล้ถึงหน้านะครับหลังหลวงปู่เนี่ยครับผมมักจะเก็บก้อนของไหมทอง 99 ที่เราใช้งานเนี่ยครับ ไว้ที่ห้องพระผมเป็นคน รัก ก้อน ไหมทองมากๆเวลาผมเจอทีไรผมจะ อดใจไม่ได้ครับก็ต้องเอามา ล็อตนี้นี่รู้สึกผมเอาเข้ามาประมาณสัก 7-8 ปีแล้วนะครับแล้วผมเสียดายผมไม่อยากทำอะไรก็เลยเก็บเอาไว้ตรงหิ้งพระเอาไว้ ขอบคุณเขานะครับเดี๋ยวจะเอาวันนี้จะเอามาให้ดูนะครับ นี่แหละครับถุงที่ผมได้ เก็บเอาไว้ตรงหิ้งพระนะครับก็เป็น ไหมทองที่เป็น รับสโตนนะครับ เขาก็จะเป็น ก้อนเหมือนก้อนหินอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆว่าเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับความเป็นก้อนดิบธรรมชาติของเขาเห็นไหมครับ เขาก็จะเป็น นี่คือก้อนที่ผ่านการล้างเท่านั้นเองนะครับพอขุดมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ปกติแล้วเนี่ย เขาก็จะ เนี่ยนะครับ ก็จะเฉือน เนื้อ เล็กๆมาให้เราดูเท่านั้นเองว่าครับว่า สะอาดและเส้นไหมเป็นยังไงเห็นไหมครับเส้นไหมเขาก็จะ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ดูแล้วครับว่าล็อตนี้เราชอบไหมแต่ลักษณะของไหมทองเนี่ยเขาจะเป็นควอตซ์นะครับเมื่อเขาเป็นควอตซ์เนี่ย เขาก็จะมีความเป็นผลึกเห็นไหมครับอย่างก้อนนี้เห็นไหมครับเราสังเกตง่ายๆเขาจะมีความเป็นผลึกควอตซ์เห็นไหมครับเขาจะมีความเป็นผลึกควอตซ์อยู่ในทุกก้อนนะครับเนี่ยครับเขาจะมีความเป็นผลึกของแร่ควอตซ์นะครับเขาเป็นแร่ควอตซ์ชนิดหนึ่งทุกก้อนนะครับเนี่ยครับเขาจะมีความเป็นผลึกแล้วก็ ความใสความวาวความสวยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วแต่คุณภาพของเขาแล้วก็แต่เหมืองนะครับนี่ฮะอย่างก้อนใหญ่ก้อนนี้เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็จะไปทำ เป็นแหวนเป็นหัวแหวนเป็นเจรไนได้ค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าเนื้อเขาจะเล่นไฟมีน้ำมีไฟแล้วก็สะอาดนะครับ เนี่ยก้อนนี้ผมก็ได้มาเป็นโอ้ นี่แหละครับ7 ปีได้แล้วครับแล้วผมเก็บเอาไว้ไม่ทำอะไรเลยเพราะผมชอบ นี่แหละครับเห็นไหมครับก้อนธรรมชาติเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีเศษดินเศษหิน อะไรติดมาบ้างครับแต่หลักๆเนื้อก้อนเขาจะเป็นผลึกนะครับมีความเป็นผลึกอยู่คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลทางธรณีวิทยาของ ไหมทองว่าเขาชื่ออะไรและเขามีความจำเพาะของค่าอัญมณีเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ จากในรูปนี่คือ rough stone แท้ๆที่ก็แค่ ล้างทำความสะอาดมานะครับคราวนี้เรามาดูข้อมูลจำเพาะ แล้วก็สังเกตได้ว่าเห็นไหมครับว่าพลอยก้อนขึ้นมากระทั่งก้อนหิน ก้อนไหมทองที่ผมเก็บรักษาเนี่ยผมเก็บอย่างดีเก็บไว้ในห้องพระเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าสมาชิกของไหมทอง99เราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าครับว่า ของที่ออกจากมือผมออกจากไหมทอง99เนี่ย เป็นของที่พวกเรา ดูแลด้วยใจ ดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับคราวนี้ผมจะใช้หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสืออ้างอิงในการทำงานเสมอนะครับคราวนี้เรามาดูไหมทองกันว่า ข้อมูลทาง ธรณีวิทยาเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับนี่นะครับผมจะเอาให้ดูนะนี่นะครับ เห็นไหมครับ ชื่อทางการเนี่ยเขาชื่อว่า rutile quartz เป็นควอตซ์ชนิดหนึ่งสายแร่เนี่ยที่เป็นเส้นสีทองเนี่ยเขาคือเส้นรูทิลสีทองนะครับ ในเนื้อควอตซ์เพราะนั้น เมื่อเป็นเส้นรูทิลเนี่ยชื่อเขาก็เลยได้เรียกว่า rutile quartz นั่นเองนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะมี ความ จำเพาะนะครับข้อมูลของแร่ของสายแร่ของเขาเนี่ยเห็นไหมครับ ความแข็งเนี่ยครับ hardness อยู่ที่7นะครับประมาณ7 6.7 ถึง 7นะครับ แล้วก็ ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้คือชื่อทาง ศัพท์ทางแร่นะครับแล้วก็นี่ครับ location นะครับ location ก็จะมี เหมืองต่างๆนะครับเหมืองที่มีไหมทองก็จะมีออสเตรเลียบราซิลมาดากัสการ์เซาท์แอฟริกาศรีลังกาแล้วก็อเมริกานะครับแต่ว่าเหมืองที่เราใช้ที่ร้านไหมทองใช้จะเป็นเหมือง ใหญ่และเหมืองที่คุณภาพที่สุดในโลกก็คือเหมืองที่บราซิลนะครับ นี่แหละครับ ข้อมูลทางธรณีวิทยาของ rutile quartz นะเพราะนั้นมั่นใจได้เลยว่า ไหมทองเนี่ยคือของแท้ 100% นะครับเห็นไหมครับ เมื่อได้เป็น ก้อนดิบมาแล้วนะครับก็มาทำการเจียระไนนะครับเจียระไนเหมือนพลอยทั่วๆไปนี่นะครับ ก็แล้วแต่แหล่งการเจียระไนเมื่อก่อนเราก็เจียระไนเองที่เมืองไทยแต่ตอนนี้ค่าแรงบ้านเราค่อนข้างที่จะทำได้ยากนะครับก็มักจะเจียระไนจาก 2 แหล่งใหญ่ๆก็คือจากจีนกับอินเดียนะครับการเจียระไนก็จะ ต่างกันนิดหนึ่งจากอินเดียเนี่ยก้นจะแบนๆหน่อยนะครับสังเกตได้นะครับคราวนี้ผมมีชิ้น top quality อันนี้เป็นกำไลของคุณนวรัตน์เก็บไว้นะครับอยากจะเอามาให้ชมกันนะครับเพราะว่าอะไรจุดสำคัญที่ทำไมไหมทองเนี่ยจึงเป็นที่นิยมของโลก และของแบรนด์ใหญ่และของตลาดโลกทั่วๆไป ทั้งโลกเลยนะครับทั้งคนยุโรปคนเอเชีย ต่างมีความเชื่อกันว่าไหมทองเนี่ยเป็นพลอยนำโชคด้านการเงินนะครับด้านการค้าเขามีความเชื่อ กันว่า ผู้ใดที่ได้ครอบครองไหมทองเนี่ยไหมทองจะนำความร่ำรวยมาสู่เจ้าของนั่นเองนะครับ ด้วยความเชื่อทางด้านนี้จึงทำให้ไหมทองเนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงแต่ว่าด้วยที่ความจำกัดเห็นไหมครับเราจะสังเกตว่าเนื้อเขาเนี่ย มีความจำกัดไม่เหมือนพลอยทั่วๆไปนะครับ เนื้อเขาบางส่วนเนี่ยครับบางส่วนบางก้อน บางก้อนจะมีเส้นบางก้อนจะไม่มีเส้นบางก้อนจะใสบางก้อนจะขุ่นเพราะฉะนั้นไหมทองเป็นพลอยที่ ทำงานได้ถ้าไม่รักจริงเนี่ย ยากมากนะครับไม่เหมือนกับพวกพลอยอเมทิสบูโทปาส ต่างๆเนี่ยเขาใสเขาใสสีเขาสวยเขาสวยทั้งก้อนแต่ไหมทองเขาต้องมีเส้นด้วยบางทีสีเขาสวยเขาใสจริงแต่ไม่มีเส้นบางทีเส้นก็ไม่เป็นสีทองนะครับเพราะนั้นไหมทองจึงเป็นพลอยที่ ต้องรักต้องรักต้องบอกเลยว่าต้องรักที่จะทำเขาจริงๆต้องรักต้องใส่ใจเขาจริงๆถึงจะทำได้เนี่ยครับอันนี้เป็นงานวงหนึ่งที่ผมเอามาให้ชมนี่เป็นกำไลนะครับ กำไลของ คุณนวรัตน์นี่เป็นเกรด top quality เลยนะครับไหมทองต้องเป็นไหมทองก้อน ใหญ่กว่ากำไล3เท่าถึงจะเจาะกำไลออกมาได้นะครับเห็นไหมครับแล้วนี่มีความสะอาดแล้วเส้น ไหมเป็นสีทองนี่เป็น top grade top quality ของเขาเลยนะครับและยิ่งเป็นกำไลนี่โอ้โหนี่นะครับ เรียกว่ากำไลวงนี้ในตลาดโลกนี่6 หลักแล้วครับ โอเค วันนี้ก็คง ได้ เข้าใจนะครับว่าไหมทองเนี่ย คืออะไรนะครับ แล้วก็ไหมทองเนี่ย ให้ทุกท่าน ไว้ใจเราได้เลยว่าออกจากมือผมออกจากมือเราไหมทอง99รับรองว่า เป็นไหมทองที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดีนะครับ พอเราเนี่ยทำงานทางด้านนี้เนี่ยมา ยาวนานนะครับมายาวนานทีเดียวกว่า20 ปีแล้วครับที่ทำแต่ไหมทองโดยเฉพาะนะครับ เนื่องจากว่าไหมทองนะครับว่าลูกค้าของเราเองแล้วก็ประสบการณ์ในการ สัมผัสกับไหมทองเกี่ยวกับเรื่องการค้าเกี่ยวกับเรื่องนำโชคด้านการเงินด้านการค้าเนี่ยโอ้โหกับเรากับลูกค้าเนี่ย เรียกว่า มีมาตลอดแล้วมีมาอย่างยาวนานเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ กราบขอบคุณที่ติดตามพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราเสมอมาอุปการะคุณพวกเราเสมอมานะครับ เพราะฉะนั้นไหมทองที่ออกจากเรารับรองได้เลยว่า แท้ และ ดี 100% นะครับ ขอบพระคุณจากใจแล้วก็นึกถึงไหมทองนึกถึงเรานะครับ Maithong99 ขอให้อยู่ในใจทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณและก็ลากันไปตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ